นี่เลยนะคะ เสียดายมากแล้วเนื้ออยากกินมากเลยแบบคือน้ำลายเอือกเลย เออได้ดมกลิ่นก็ยังดีนะเนี่ยเออจริง สวัสดีค่ะ วันนี้นิดแกะกล่องของเอ่อที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ พี่ชายนิดส่งมาให้เพราะว่านิดสั่งของไปนะ ก็จะมีของนิดกับของแม่นะคะ คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่สี่แล้วนะที่นิดสั่งของไปนะคะ แต่วันนี้ครั้งนี้นะคือยับเยินยับเยินมากๆเลยนะ นอกกล่องนะคะ คือนิดกับโนแมนแบบเถียงกันตั้งแต่อยู่ที่ร้านไปรษณีย์นะ เพราะว่าพนักงานเขาไม่ได้มาส่งให้ที่บ้านนะคะ เพราะว่านิดจะต้องเสียภาษีก่อน แล้วค่าภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบแปดยูโรยี่สิบห้านะคะ เขาบอกว่าคิดเงินหน้าบ้านไม่ได้นะ ต้องไปคิดเงินที่นู่น นี่บอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอานะ เขาก็บอกไปเอาได้เลยเย็นนี้อะไรเงี้ย นี่ก็เลยไปเอามานะคะ เอ่อเปิดถึงหกโมงเย็นนะเนาะ ก็มีเวลาทั้งวันนะคะ เอ่อแล้วตอนที่นิดไปเอากับโนแมนน่ะ คือนิดตกใจมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยคือน้ำมันน้ำพริกอ่ะมันมันออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างบนเหมือนกันนะ ก็คือเยินอ่ะเนี่ยนอกกล่องในกล่องคืออย่างที่เห็นเลยนะคะ ว่ามันเยอะจริงๆ แล้วกลิ่นพริกแกงอ่ะ เครื่องเทศอ่ะคือมันฉุนมากๆเลยโนแมนก็ว่านี่เธอสั่งอะไรมาเนี่ย ใจก็แบบเอ๊ะคิดคิดคิดเฮ้ยไม่ได้สั่งนะ ไม่ได้สั่งอะไรที่เป็นน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือพี่ชายบอกว่าเออส่งของมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะอะไรเงี้ยบางอย่างซึ่งซึ่งนี่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรอะไรเงี้ยเนี่ยคิดเอ๊ะเป็นน้ำพริกหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงนะโนมันบ่นนี่ตั้งแต่อยู่ที่ร้านอ่ะแล้วไปรษณีย์เขาก็แบบมองเนาะว่าเอ้ยเราเถียงกันอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรมันหกอะไรเงี้ยเอาจริงอ่ะอายมากเลยนะพอมาถึงบ้านนะคะ เราก็เลยแกะกล่องโนแมนเขาแกะก่อนเลยนะ คนบ่นนะคะเพราะกลิ่นพริกแกงมันแรงจริงนะ พอแกะกล่องมาโนแมนเขาก็เฮ้ยนิด ไม่ใช่ของเรา พริกแกงน้ำมันมันไม่ใช่ของเรานะ ไม่มีของเราเลยนะคะ แต่เป็นของคนอื่น แล้วดูสิพี่นิดเขายัดมาให้คือแบบแน่นจริงๆนะ แน่นแล้วตุงมากๆนะคะ นี่ขนาดนี้เราออกมาดูแล้วคร่าวๆนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวนิดเอ่อรีวิวทุกคนดูดีไหมว่าเออนิดได้อะไรมาบ้างเพราะว่านิดสั่งมาจากเมืองไทยนะคะเอ่อปกตินี่ก็ไปเมืองไทยทุกๆสองปีนะ แต่อันนี้เข้าปีที่สามแล้วนะคะ ทีนี้ไม่ได้ไปเมืองไทยเนาะเพราะว่าเอ่อโคโรนานั่นเองนะคะ เราก็เลื่อนคือตอนแรกเกือบจะสั่งตั๋วแล้วนะ ดีที่เราไม่ได้สั่งนะแต่แม่กับป๊าเนี่ยคือสั่งตั๋วไปแล้วแล้วก็ต้องรอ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 คือเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทางการบินเนี่ยเขาไม่ให้เงินคืนด้วยนะนิดสั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะ สั่งให้แม่กับป๊าเขาแบบเออเขาบอกว่าเลื่อนได้แต่ว่าไม่คืนเงิน แล้วก็ถ้าตั๋วแพงขึ้นเราก็ต้องจ่าย เอ่อราคาที่เพิ่มมากขึ้น แม่นี่ก็รอเพราะว่าแม่บอกว่าปีคือปีหน้าเนาะเดือนหน้าก็ปีหน้าแล้วนะคะ แม่บอกว่าคงไม่ไหวคงไม่ได้ไปนะ เพราะว่าเดวงไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วแม่เพิ่งได้เริ่มงานใหม่นะคะแม่ก็เลยบอกโอเคงั้นทำงานสักปีสองปีก่อนแล้วค่อยไปอะไรเงี้ยหรือไม่ก็สักปีหนึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยไปเมืองไทยก็คือเอาแน่ๆเลยก็คือปีพศสองพันยี่สิบสองนิดกับแม่ก็คือไม่ไปนะคะถ้าจะไปก็เดี๋ยวดูก่อนว่าโคโรนามันดีขึ้นหรือว่ามันจะแย่ลงเพราะว่าถ้าดีขึ้นน่ะยังไงเดี๋ยวปีพศสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะไปแน่นอน ตอนนี้คือถ้าอยากกินอะไรก็ต้องสั่งพี่ชายนิดไปก่อนเอ่อแล้วก็นิดคือนิดไปร้านเอเชียแล้วนิดนึกอยากกินมากๆเลยนะนิดอยากกินเบนโตะนะคะมาดูกันเลยเนาะว่านิดได้อะไรบ้างนะคะมัวแต่เมาส์มอยเอ่อ แล้วนิดไปเจอเขาบอกว่า คือซองหนึ่งมันประมาณยี่สิบกรัมนะคะคือนิดถ่ายภาพให้พี่ชายดูคือแบบนี้เลยนะคะแล้วก็คือน้ำหนักเท่านี้ซองแบบนี้อย่างนี้เลยนะแล้วเขาขายอยู่ที่สองยูโรห้าสิบโอ้โหสองยูโรห้าสิบซื้อสองซองก็ห้ายูโรคือเอาจริงอ่ะคือราคามันสูงมากเลยนะคะห้ายูโรก็ เอ่อยูโรละสามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาทนะช่วงนี้ลองคิดดูห้ายูโรคูณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอ่ะ คือมันสูงมากๆเลยนะคะแต่ว่านี่ต้องบอกก่อนนะว่า ค่าส่งค่าส่งจากที่เมืองไทยมาที่นี่เนี่ย สองพันห้าร้อย เออไม่ใช่สิขอโทษขอโทษเอ่อค่าของนะคะค่าของ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนค่าพัสพัสดุส่งมาที่นี่เนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เขาจะมีบอกอยู่ตรงนี้เลยนะคะข้างบนนี้เลยนะแล้วก็พี่ชายเขาถ่ายภาพเป็นใบเสร็จมาให้ด้วยนะซึ่งบนใบเสร็จเขียนว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าบนกล่องอ่ะเขียนว่า สามพัน บาทถ้วนนะคะซึ่งนี้ไม่แน่ใจว่าค่าอะไรนะอาจจะเป็นค่ากล่องหรือว่าค่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่านี่ไม่ได้ไล่ดูขนาดนั้นนะแล้วก็ค่าของอย่างที่นิดบอกนะคะทั้งหมดที่พี่ชายนิดไปซื้อมาให้เนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ ของแม่เนี่ยไม่เกี่ยวนะแล้วก็ บางอย่างเนี่ยคือนิดอยากกินมากต้องส่งจากตากมาระยองนะคะแล้วก็ระยองส่งมาเยอรมันซึ่งใช้เวลาพี่ชายนิดส่งมาให้วันที่ สิบหกเดือนที่แล้วนะคะมาถึงที่นี่วันที่สิบคือนิดไปเอาของมาเนี่ยวันที่สิบเดือนธันวาคมซึ่งมันใช้เวลานานมากๆเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะลงคลิปให้ดูทีหลังแล้วกันนะคะ ก็ขอทำคลิปเอาไว้ก่อนเนาะตอนที่เราแกะกล่องนะคะก็ตอนแรกนี้สั่งพี่ชายนิดให้ซื้อเบนโตะมายี่สิบซองนะคะแต่ว่า เออหรือว่าสามสิบซองนี่แหละนะแต่ว่าพอเอาไปเอามาเนี่ยทั้งหมดพี่ชายนี้เขียนมาบอกว่าได้ทั้งหมดสามสิบเจ็ดซองนะคะเพราะว่าพี่ชายบอกว่านิดเบนโตะมีหลายยี่ห้อมีหลายรสชาตินะมีรสนั้นรสนี้อะไรอย่างนี้บอกเอามาลองเอามาลองอย่างละซองสองซองก็นะว่ากันไปนะคะพี่ชายนี้ก็เลยส่งมาให้เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าแพ็คนี้คือบางอย่างเป็นของแม่นิดนะอันนี้นิดคิดว่าไม่ใช่ของฝากจากพี่ชายนะคะเป็นชาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งนิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่เลยนะคะแล้วก็ทั้งกล่องเนี่ย มาเสียภาษีที่นี่อีกต่างหากนะคะ อย่างที่นิดบอกเนาะว่าเสียจากที่เมืองไทย สามพัน กว่าบาทแล้วเนี่ย มาเสียที่นี่อีกเอ่อสิบแปดยูโรยี่สิบห้าเซนต์นะคะ กว่าจะได้ของก็เนาะทั้งใช้เวลานานแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังเนาะเอ่อก็นี่เลยนะคะ ได้ชาของแม่มาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ชายนี้เขาห่อให้ดีมากนะ อันนี้โนแมนเขาแกะนะคะ แล้วก็ยังมีอยู่ข้างในอีก นี่เลย โอ้โห อันนี้น่าจะเผ็ดมาก หมึกอบรสเผ็ดร้อนจัดจ้าน ถ้าอร่อยนะ เดี๋ยวคราวหน้านี้สั่งอันนี้ อันนี้ก็กินไปเหอะได้แบบหลายเดือนอยู่ นี่ไม่ได้กินทีเดียววันเดียวหมดนะคะ นิดถ้าพูดถึงของหวานทางเยอรมันน่ะ คือนิดชอบกินแบบนี้มากกว่านะ ช่วงเย็นๆ ช่วงแบบว่าจะนอนหรือว่าแบบว่าสองสามทุ่มอะไรเงี้ยนะ สักครึ่งห่อนะคะ หรือไม่ก็แผ่นเดียว ข้างในจะมีส่วนใหญ่สามแผ่นนะ ถ้านิดจำไม่ผิดนะคะ แล้วนิดก็จะกินแผ่นเดียวอะไรเงี้ย กินแบบ ให้หายคิดถึงเมืองไทยให้หายอยาก เพราะมันมันเผ็ด มันจัดจ้าน มันอร่อยอะ แต่อันนี้นี่ยังไม่เคยลองนะคะ อันนี้น่าจะเผ็ดมากๆ พี่ชายนี่ส่งมาให้น่าจะสองซองนะ สีดำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อร่อยเด็ด เผ็ดจากทะเล รสซอสพริกขั่วหมึกย่าง อันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้พี่ชายส่งมาให้น่าจะซองเดียวนะคะ เอามาให้ลอง ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบรสดั้งเดิมที่นิดสั่งนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ชา มียาแม่นิดด้วยนะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่ายาอะไรนะ แม่นิดเขาสั่งนะคะ คือแม่บอกว่ายาของแม่น่าจะมีทั้งหมดสี่อย่าง แล้วก็ <laughs> นี่เลย ที่เยอรมันไม่มีขายนะ นิดไม่เคยเห็นนะคะ และนิดชอบมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่นิดบอกว่าโนแมนอ่ะเขาไม่ชอบให้นิดกินกระเทียม แล้วเวลานิดตำส้มตำเขายังบอกว่าลดหน่อยได้ไหม จากสองก็ใส่หนึ่งจากหรือว่าสามก็ใส่แค่หนึ่งอะไรเงี้ย คือเขาให้นิดลดกระเทียมนะคะ นิดเป็นคนชอบกิน แล้วเวลาแบบเขาจะกลับถึงบ้านหรืออะไรเงี้ย หรือว่านิดไปเที่ยวที่อื่นนะคะ นิดก็แบบพกพาใส่ในกระเป๋าไปด้วย เพราะมันอันเล็กกระทัดรัดน่ารัก แล้วนิดก็บอกพี่ชายว่าให้แกะแบบนี้มาเลยจะได้ไม่หนักนะคะ แล้วก็เหลือไว้อย่างละกล่อง นี่เลย เผื่อทางเอ่อ ทางอะไรนะ ที่หักภาษีคือเผื่อผ่านด่านมาแล้วเขาตรวจที่เยอรมันเขาจะได้รู้ว่ามันคืออะไรอย่างน้อยๆ ส่วนใหญ่แล้วลูกอมอะไรเงี้ยมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้มีภาษาจีนอยู่ด้วยนะ ส่วนใหญ่คนเขาก็ใช้ภาษาจีนด้วยนะคะ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือมีภาษาไทยนะคะ เพราะมาจากเมืองไทย เนี่ยพี่ชายนี่เขาก็แพ็คมาให้น่ารักมากๆเลยนะ นิดไม่ได้ให้ค่าจ้างพี่ชายนะคะ แต่ว่าก็นานๆครั้งก็ให้ค่าขนมหลานๆบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ เงินที่นิดส่งไปแล้วเหลือเศษอะไรเงี้ยนี่ก็โอเคเอาไปเลยไม่ต้องทอนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ค่าจ้างอะไรเป็นพิเศษเนาะเออถ้านิดจำไม่ผิดนี่ให้พี่ชายนิดส่งมาให้สิบห้ากล่องนะคะ แล้วก็เออให้คละมาเอาหลายๆรสชาตินะ พี่ชายก็จัดให้เต็มที่เลยนะคะ เวลานิดพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยเพื่อนๆบางคนนะถามว่าเอ้ยใครมีฝรั่งหมากฝรั่งบ้างอะไรเงี้ยนิดบอกนี่ไม่ค่อยชอบหมากฝรั่งเท่าไหร่นะคือตอนเป็นวัยรุ่นนะชอบอยู่แต่สมัยนี้ไม่ค่อยชอบแล้วนะคะ นิดก็เลยเอาอันเนี้ยให้เพื่อนกินเพื่อนว่าเฮ้ยเอามาจากไหนอะเอออร่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็บอกเพื่อนพี่ชายส่งมาให้นะคะ กว่าจะได้กินไม่ยะไม่ง่ายเลยนะเนาะต้องห่อมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้พริกลาบมานี่เลยนะ ที่ส่งมาจากตากนะคะ อันนี้ทั้งหมดนี้เป็นพริกลาบนะ ปกติเขาจะขายแบบเป็นแผงๆนะคะ ติดแม็กนิดก็บอกพี่ชายว่า เอาแม็กเอากระดาษออกนะ เดี๋ยวมันจะคมเดี๋ยวมันจะบาดแล้วก็น้ำหนักมันจะเกินด้วยนะคะ พี่ชายนิดก็แพ็คมาให้หกแพ็คเอ่อหกหกเขาเรียกว่าอะไรหกแถวอะนะคะ นี่เลยนะ ส่งมาให้ เวลานิดอยากกินลาบตากอะไรเงี้ยนิดก็ใช้พริกแบบแห้งๆนะคะ อันนี้เขาอยู่ได้นานนะไม่ขึ้นราด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็จะแช่ตู้แช่แข็งก็ได้นะ แต่ว่านิดก็เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอะไรที่แห้งมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ คือแบบฉุกเฉินอยากกินนะมันใช้ได้เลยนะ มาจากตากโดยตรงเลยนะคะ เนี่ยถ้าใครอยากได้เนาะก็ เอ่อ ลองสั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะเผื่อใครขายเนาะหรือว่าเอ่อเผื่อมีญาติที่จังหวัดตากอะไรเงี้ยก็ให้เขาส่งมาได้นะคะ เพราะว่าเอ่อมันจะมีแบบเปียกเนาะแบบเปียกเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการขึ้นรานะคะ แต่อันเนี้ยคือมันดีมากๆเลยนะเนี่ยทุกอย่างยัง perfect อยู่เลยนะคะ แล้วอย่างเป็นพวกพริกอะเนาะมันจะเสียยากอยู่แล้วนะคะ ก็ได้มาอย่างที่บอก อันนี้ไม่แพงด้วยนะ อันนี้ถ้านิดจำไม่ผิดแถวละ ยี่สิบ บาท หรือไม่ก็แถวละ หนึ่งร้อย บาทอะไรประมาณนี้แหละ ถ้า ยี่สิบ บาทมันจะน้อยไปไหมซองเพราะขายเป็นซองอีกทีแล้วหนึ่งแถวมีประมาณ ห้าหกซองนะคะ เนี่ยคือมันจะเป็นแบบนี้นะคะเวลานี้ไปเมืองไทยหรือว่ากลับตากนี่ก็จะซื้อมาเป็นแบบนี้ หรือว่าถ้านี้ไม่ได้กลับตากนี่ก็จะให้พี่ชายนี่ส่งมาให้ไว้ก่อนเลยล่วงหน้าก่อนนี้จะบินไปเมืองไทย หรือว่าตอนที่นิดอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยคือนิดจะต้องมั่นใจว่านิดจะได้พริกลาบตากมากินนะคะ ทุกครั้งที่นิดบินไปเมืองไทย แล้วที่นิดซื้อก็จะเป็นแบบนี้นิดคือนิดเอามาแบบนี้เลยนะ เอามาแบบนี้ คือมันเก็บง่ายสะดวกนะคะ แล้วนิดก็เอาไปแขวนไว้ที่ห้องเก็บอาหารข้างๆนะเนี่ยมันสะดวกนะคะ แล้วอันนี้เหลือสี่ห่อสุดท้ายหรือห้าห่อ สี่ห่อสุดท้ายนะเห็นไหม ก็ โอเคนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรแกะแล้วก็เอ่อเก็บแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเขาอยู่ในถุงอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ห้องใต้ดินนะ เอ่อต่อไปนะคะ มาม่าน้องซาร่าคือน้องซาร่าชอบกินมาม่าช้างน้อยมากๆนะคะ ก็จะเป็นรสข้าวโพด นี่เลย นี่ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยซองละกี่บาทสมัยที่นิดอยู่เมืองไทยซองละสองบาทนะคะ ตอนนี้อาจจะแบบสามบาทหรือไม่ก็ห้าบาทไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแพ็คนึงเนี่ยเอ่อถ้านิดจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทเศษๆนะคะ หรือไม่ก็หกสิบบาทอะประมาณหกสิบสองแล้วกัน คือนิดไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่อยู่ราวๆนี้ ซึ่งนิดก็บอกพี่ชายว่าเออลองไปดูที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ หรือไม่ก็พวกในห้างอะไรเงี้ย เพราะว่านิดเคยเห็นว่าเขามีขาย น้องฟิโอนาเห็นสติกเกอร์ คือดีใจมากเลยนะ น้องฟิโอนาบอกว่าแม่หนูขอหนูขอ แล้วบังเอิญว่ามีอันนึงซ้ำกันนะคะ นิดก็จะเอาให้น้องฟิโอนากับน้องซาร่าแบ่งๆกัน คือน้องเขาชอบช่วงนี้ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นนะ ก็กรี๊ดเลยนะคะ น้องเห็นแล้วโอ๊ยแม่แม่อยากได้มากอะไรอย่างเงี้ย เออก็นะ เดี๋ยวถูกใจน้องฟิโอน่ามากๆนะคะ สติกเกอร์ ส่วนมาม่าช้างน้อยเนี่ยก็ถูกใจน้องซาร่านะคะนิดสั่งมาสามแพ็คเออนิดเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าเพื่อนนิดเออเขาเคยถามนะคะว่าถ้าใครอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเขาจะ import มาให้เขาจะสั่งจากที่เมืองไทยมาที่เยอรมันให้เอ่อแต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยแล้วนิดเคยถามว่าเอ่อคือลูกนิดชอบกินมาม่าช้างน้อยนะคะแล้วก็เอ่อส่วนนิดเองก็ชอบพริกลาบนู่นนี่นั่นคือของแบบนี้นี่อันนี้นี่เคยถามเพื่อนนะว่าเอ่อลองเอามาขายได้ไหมขายได้ราคาเท่าไหร่เพื่อนก็ไม่ได้เช็คราคาให้นะคะนี่คิดว่าเพื่อนอาจจะคิดว่าไม่คุ้มก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้เช็คราคาให้แต่ว่านิดไปเจอที่ร้านเอเชียอย่างที่บอกนะคะตกซองละสองยูโรห้าสิบ ก็เลยไม่ได้คุยกับเพื่อนว่าเอ่อเพื่อนจะเอามาขายในราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะแต่ว่าอย่างที่นิดเคยเล่าให้ฟังว่าอย่างซอสพริกเนี่ยอยู่ที่ขวดละสิบแปดยูโรแล้วนี้เคยถามเพื่อนว่าโอ้โหสิบแปดยูโรซื้อไม่ไหวหรอกขวดเล็กนะคะ เนี่ยขวดแค่นี้เอง ซึ่งเมืองไทยก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ไม่ถึงห้าสิบบาทหรือเปล่าคือนิดจำไม่ได้นิดไม่รู้แต่นิดรู้ก็คือมันหนักนะมันเป็นขวดแก้วนะคะแต่ว่ามันเป็นขวดเล็กสุดเนาะประมาณสามร้อยกรัมนะคะเนี่ยเขาบอกอยู่ตรงนี้ แล้วเพื่อนบอกว่าขอขวดละสิบแปดยูโรแล้วนี่รู้สึกว่าโอ้โห เอาจริงนะที่เยอรมันมันก็มีขายอยู่แต่ว่ามันจะเป็นซอสพริกของ นี่เลย เนี่ย เท่าแก่น้อยเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ ตาสมบูรณ์อ่ะเด็กตาสมบูรณ์นะคะนี่เลย คือมันมีขายอยู่นี่ก็พอกินได้อยู่แต่ว่านี่ชอบกินอาหารเช้าอ่ะพวกไข่ดาว ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ชอบกินซอสตัวนี้เพราะว่ามันทำให้นิดคิดถึงเมืองไทยมันทำให้นิดคิดถึงเวลาที่ไปกินในโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบเวลาทุกครั้งที่กินที่เนี่ยอยากให้รู้สึกว่าเราอยู่ที่เมืองไทยคือแต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกันเนาะนิดอยากกินอันนี้นะคะก็เลยเอ่อถามเพื่อนว่าเอามาขายให้ได้ไหมแล้วเพื่อนบอกว่าโอเคขวดละสิบแปดยูโร นิดก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยมันแพงไปไม่เป็นไรหรอกปกตินิดไปเมืองไทยนิดจะซื้อมาตุนทีละสามสี่ขวดแล้วขวดหนึ่งมันก็อยู่ได้นานนะเพราะนิดไม่ได้กินทุกวันนะคะเอ่อฟิโอนาโนแมนก็เหมือนกันนะเราไม่ได้กินทุกวันนะคะก็เลยแบบ เออก็เลยผ่านไปประมาณปีหนึ่ง <laughs> เมื่อเดือนก่อนๆน่าจะสองสองสามเดือนก่อนนะคะนี่ก็ถามเพื่อนอีกว่า หรือว่า เอาง่ายๆประมาณกลางปีอะนี่ถามเพื่อนอีกรอบหนึ่งว่าคือผ่านไปนานเหมือนกันเนาะแล้วก็เออลดให้หน่อยได้ไหมในใจคิดว่าเอ้ยสักสิบนะเออถ้าขวดละสิบยูโรจะซื้ออยู่สิบยูโรนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะเออสิบยูโรคูณสามสิบเจ็ดอ่ะก็สามร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่าเนาะคือมันค่าส่งด้วยอะไรเงี้ยนะเราก็เข้าใจอยู่เราก็เลยแบบลองถามดูเผื่อเพื่อนเอากำไรน้อยลงอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยว่าอุ้ย เออเออนิดเคยนิดบอกว่าลดให้หน่อยได้ไหมจากเออสิบแปดอะไรเงี้ยยูโรเพื่อนหุ้ยใครคิดขนาดนั้นไม่ได้คิดแพงขนาดนั้น เออนี่ก็บอกอุ้ยจริงๆนี่ก็เลยเอาแชทที่เคยเขียนคุยกับเพื่อนนะให้เพื่อนดูเนี่ยเห็นไหมเคยเคยคุยกันราคานี้จริงๆแล้วเพื่อนบอกอุ้ยไม่ไม่ไม่ น่าจะเขียนว่าแปดยูโรแล้วเขียนหนึ่งผิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสรุปเพื่อนขายให้ขวดละแปดยูโรคือดีใจมากเลยนะพอเพื่อนบอกว่าขวดละแปดยูโรปุ๊บนิดสั่งหกขวดนะคะ เออตอนแรกเพื่อนเอามาให้ได้ก่อนสี่ขวดแล้วก็ตอนหลังรุ่นหลังนี้นิดยังไม่ได้ไปเอานะเหลือสองขวดสุดท้ายนะคะแล้วเพื่อนคิดขวดละแค่เจ็ดยูโรก็คือสามขวดยี่สิบอ่ะมันถูกลงเข้าไปอีกคือนิดดีใจมากเลยเพื่อนบอกว่าเอากำไรนิดเดียวเอาไม่เยอะคือตอนนั้นอาจจะคิดราคาผิดนี่ก็เลยดีใจนะคะก็ได้เป็นขวดละแค่เอ่อเจ็ดยูโรสามขวดเอ่อยี่สิบเนาะนิดก็สั่งไปทั้งหมดหกขวดนะคะส่วนมาม่านะคะนี่ก็เคยถามพี่เขานะว่าเอ่อคิดห่อละเท่าไหร่เพื่อนก็บอกว่าเอ่อหนึ่งห่อมีสิบซองคิดสิบสามยูโรก็คือเนี่ยสิบสามยูโรก็คูณสามสิบเจ็ดเข้าไปนะคะเอ่ออยู่ที่ประมาณนี้นะค่าเงินช่วงนี้นะคะแล้วเอ่อจากที่นิดดูอันนี้น่าจะสิบสองซองนะ คือนิดก็ถามพี่ชายเหมือนกันนะคะว่ายังไงเอ่ออันนี้ซองละยี่สิบกรัมสิบสองซองจริงๆนะเอ่อแต่ว่าของเพื่อนเนี่ยนิดไม่แน่ใจว่าพี่เขาเอามาจากไหนหรือว่าซื้อจากไหนหรือว่าห่อใหญ่หรือเปล่าแต่พี่เขาบอกว่าหนึ่งแพ็คมีสิบซองอยู่ที่สิบสามยูโรแล้วนี่ก็คิดว่าโอ้โหสิบสามยูโร สามแพ็คสมมุติว่าถ้านิดสั่งพี่เขาเนี่ยก็ตกอยู่ที่ เอ่อ สามสิบเก้ายูโรสามสิบเก้ายูโรก็แบบพันกว่าบาทอะเฉพาะค่ามาม่านะคะนี่ก็เลยรู้สึกว่า มันราคาสูงเกินไปนะนี่ก็เลยแบบคือ นิดสั่งของเยอะนิดได้คุ้มค่านะคะค่าส่งเนี่ยสองพันเอ่อสามพันเศษๆเนาะแล้วก็เอ่อมีค่าภาษีอีกนะคะจริงๆแล้วมันเยอะแต่นิดได้ของคุ้มจริงๆนะนิดได้พริกลาบจากตากนะคะนิดได้คือยาแม่อีกนะที่สำคัญนะคะแล้วก็มาม่าอีกสามแพ็คถ้าคูณเป็นเงินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้านิดสั่งของมาแบบนี้คุ้มกว่าแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะแม่นิดเนี่ยจะเป็นคนสั่งแล้วก็เอามาส่งที่บ้านแม่แล้วแม่นิดเขาก็จะเป็นคนจ่ายเงินให้คือแม่นิดเขาไม่เอาจากหลานเลยนะนิดแม่นิดบอกว่าเอาไปเลยให้หลานอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเสียเงินค่ามาม่าหรือว่าค่าส่งแม่นิดเขาออกให้หมด นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ถูกกว่าเลยอย่างเงี้ยนะนี่ก็ประหยัดไปนะคะเพราะว่าห่อละสิบสามน่ะอย่างที่นิดบอกนะใครสู้ไหวก็คงแบบยอมนะคะแต่นิดรู้สึกว่าเอ่อน้องซาร่าเนี่ยเขาเป็นคนที่กินง่ายอยู่เขากินมาม่าต้มยำกุ้งก็ได้แต่ว่าใส่ผงรสดีเข้าไปนิดนึงแล้วก็เอาเอ่อรสชาติของต้มยำกุ้งเนี่ยออกคือก็ไม่ต้องใส่พริกพริกเผ็ดๆอ่ะเนาะเอ่อทุกคนคงเข้าใจนะคะก็คือกินแต่ตัวมาม่าส่วนน้องฟิโอน่าเนี่ยชอบกินต้มยำกุ้งมากๆเลยนะคะคือเมื่อก่อนน้องก็กินแบบนี้นะแต่พอไปเมืองไทยแล้วน้องได้ชิมครั้งหนึ่งน้องก็ติดใจนะคะนิดก็เลยโอเคงั้นซื้อมาจากเมืองไทยอะไรเงี้ยก็เวลาไปทีนี้ก็จะซื้อมา สองสาม แพ็คแบบนี้นะคะแล้วก็จะอยู่ได้แบบหลายเดือนเลยอะเพราะน้องไม่ได้กินทุกวันนะบางครั้งอยู่เป็นปีนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่เสียนะแล้วเนี่ยพอเอ่อนิดลองถามเพื่อนเพราะเพื่อนบอกว่าเขาสั่งของมาขายที่เยอรมันนะคะนี่ก็เลยลองถามดูแล้วก็ คือบางอย่างถ้าราคาเราสู้ไหวนิดก็สั่งนะ อย่างเมล็ดผักเนี่ยเพื่อนขายซองละสี่ยูโรนะคะ นี่ก็โอเคพอพอไหวอะไรเงี้ย นิดก็สั่งมา สองสามซองนะคะ เพราะว่าแม่เขาอยากได้เมล็ดผักกวางตุ้งนู่นนี่นั่นเนาะ ก็สั่งเพื่อนนะคะ คือบางอย่างนิดก็สั่งเพื่อน บางอย่างนิดก็ไม่ได้สั่งเพราะว่านิดสู้ราคาไม่ไหวนั่นเองนะ เพราะว่านิดไม่ได้ทำงานนะคะ โนมันเขาทำงานคนเดียวก็อยากจะช่วยโนมันประหยัดอะไรที่แบบไม่จำเป็น เราพอกินที่นี่ได้เราก็กินของที่นี่ แต่ว่าอย่างอันนี้นะคะ พี่ชายนี่เขาซื้อส่งมาให้ เอ่อ อันนี้นิดคิดว่าพี่ชายนี่เขาซื้อ เอ่อ ซื้อฝากหลานหนึ่งแพ็คด้วยซ้ำนะ เพราะว่านิดสั่งแค่สองแพ็คนะคะ เนี่ยก็ได้ทั้งของฝากได้ทั้งของกินเนาะ ก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ อ่า ถุงต่อไป อืม พี่ชายนี่ห่อมาแบบใช้ได้เลยนะ ชอบมากเลยนะคะ นิดสั่งยายาถ่ายนั่นเองนะ เอ่อ นิดรู้จักแต่ของยี่ห้อนี้นะคะ นิดรู้ เอ่อ เคยเห็นของยี่ห้ออื่นบ้างนะ แต่นิดรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ แต่ตัวนี้นิดเห็นมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่นิดอยู่เมืองไทย นิดก็เลยรู้สึกว่าเออ นิดมั่นใจอ่ะ คือคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ย แล้วเวลานิดท้องผูกนะคะ นิดก็จะกินของฟิตเน่ เมื่อก่อนนิดกินแบบเป็นชานะ ชงดื่มนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบแคปซูลนะ นี่ก็ให้พี่ชายนิดเอาแบบกล่องมาให้หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ เอ่อให้ซื้อแบบซองๆ คือเอาออกจากกล่องนั่นเองนะ มีทั้งหมดห้ากล่องนะคะ พี่ชายนิดซื้อส่งมาให้ หนึ่งกล่องก็สองซองหรือเปล่า เอาจริงนิดก็ลืมนะ หรือว่าหนึ่งซอง <laughs> หรือว่าแบบนี้ เอ่อ ยี่สิบแคปซูลนะคะ อ่า น่าจะหนึ่งซองนะคะ นี่เลย ก็ทั้งหมด ห้ากล่อง อ่ะ ครบพอดีนะ นี่เลย นี่ก็อยู่ได้แบบสองปีเลยมั้งเนี่ย เพราะนี้ไม่ได้กินทุกวันนะคะ เดือนหนึ่งก็อาจจะสักสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่ว่านิดไปผ่าตัดริดสีดวงมาเนาะ แล้วนิดกินอาหารที่แบบไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย เอ่อ ร่างกายหรือว่าภูมิต้านทานหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้นิดท้องผูกไปด้วยนะคะ ก็เลยต้องใช้ยาถ่ายช่วยนิดหนึ่งนะ <laughs> ต่อไป โอ้โห ถุงนี้น่าจะเป็น โอ้ใช่นะ ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นโตะนี่ชอบมากนะ ถ้าไม่ชอบจะไม่ยอมสั่งขนาดนี้นะ สามพัน กว่าบาทนะคะ ค่าส่ง โอ้ my god แล้วค่าภาษีอีกนะ ค่าภาษี สิบแปดยูโรยี่สิบห้า โอ้โห สุดๆนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนี้ให้ดูรสอื่นบ้างนะ อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้นะคะ รสซีฟู้ดจัดจ้าน โอ้โห อันนี้ก็น่ากินนะ พี่ชายซื้อมาให้ลองสองซองนะคะ นี่เลย ตอนแรกนิดบอกพี่ชายว่าไม่ต้องเอามาหรอก เดี๋ยวติดใจ เอาไปเอามา เออ เอามาก็ได้อย่างละซอง ก็นะ ดูสิ แล้วพี่ชายก็ เอ่อ อันนี้รสอะไรอ่ะ โอ้โห ซื้อมาให้ hot and spicy โอ้ย มีหลายรสจริงๆนะ เห็นไหม โอ้โห คุ้มค่า แล้วก็มีอีกนะ อันนี้รสอะไรอ่ะ อุ้ยตายแล้ว อุ้ย รสลาบเหรอ spicy ลาบ หอมข้าวคั่วแท้ๆ อันนี้ก็สองซอง กินไปเลยแต่ว่าก่อนกินนิดก็จะดูก่อนนะว่าอันไหนหมดอายุก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วเขาอยู่ได้หลายเดือนมากเลยนะเมื่อกี้นี้ดูแล้วแวบๆนะคะ อันนี้อยู่ได้ถึงปีหน้ากลางปีโอ้โห อันนี้รสอะไรเอ่อ ซอสพริกขั่วหมึกย่างแบบเผ็ดอันนี้เหมือนเหมือนซองแรกๆเมื่อกี้เลยเนาะนี่นะคะแล้วก็อยู่ได้นานถึงเดือนหกเอ่อปีพศสองพันยี่สิบสอง นี่เห็นไหมถ้าหมดเดี๋ยวนี้ก็ค่อยสั่งพี่ชายใหม่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วนี่คิดว่า น่าจะอยู่ได้นานอะคืออยู่ยาวไปเลยอะ <laughs> น่าจะได้ทั้งปีนะคะนี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นรสดั้งเดิมอันนี้เยอะมากนะคะอันนี้ยี่สิบซองนะถ้านี้จำไม่ผิดที่นี้สั่ง คือแค่นี้ก็เผ็ดจุใจแล้วอร่อยแล้วเข้มข้นแล้วนะคะหายคิดถึงเมืองไทยเลยอะคือได้กินทีนี้เนี่ยนิดดูดนิ้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บฟินมากมันอยู่ที่ความชอบจริงๆนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะสั่งพวกเอ่อ เอ่ออะไรนะกะปิน้ำปลาเอ่อปลาร้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าของที่แบบมันหากินที่นี่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่นิด <laughs> ที่นี่ยังพอซื้อได้นะแต่ก็ คิดดูว่าสามสิบเจ็ดซองคูณสองยูโรห้าสิบอ่ะ คือมันเกือบร้อยยูโรเลยนะ แล้วคิดดูว่านิดประหยัดไปได้เยอะขนาดไหนนิดสั่งมาเองนิดเสียภาษีบวกเอ่อค่าส่งอีก สามพัน กว่าบาทอะคือมันคุ้มมากๆนะคะแล้วก็ค่าของเนี่ยพี่ชายนี่บอกว่า สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะว่ามียามีอย่างอื่นอีกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นถุงสุดท้ายนะที่นิดได้มานะคะ แต่ว่าถุงสุดท้ายเนี่ยมีเอ่อดราม่านิดหน่อยนะเพราะว่า เอ่อตัวปลาหวานที่นิดอยากกินนะคะคืออยากกินมากอะแต่ว่ามันนานเกินไปนะคะกว่าจะถึงก็ใช้เวลาเกือบเดือนอันนี้ส่งเครื่องบินมาด้วยนะไม่ได้ส่งทางเรือนะคะคือเขาขึ้นลา นี่ก็เลยอดกินเลยแล้วแถมต้องทิ้งอีก ไหนจะค่าซื้อส่งมา พี่ชายอุตส่าห์เดินทางไปซื้อ มันนะสรุปก็ต้องเอามาลงถังขยะที่เยอรมันนะคะ อือหือแบบกลิ่นออกเลยนะ เนี่ยเห็นลาไหม นี่เลยนะคะ เสียดายมากแล้วเนื้ออยากกินมากเลยแบบคือน้ำลายเอือกเลย เออได้ดมกลิ่นก็ยังดีนะเนี่ยเออจริงโหแต่มันก็แบบมีกลิ่นลานิดๆเหมือนกันนะ หืมคือน้ำลายเอือกอะ อยากกินมากเลยอะทำไมถึงเป็นแบบนี้อะ คือถ้าลาขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งเราก็ต้องทิ้งนะคะเพราะว่าเชื้อรามันกระจายไปทั่วถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ตาม เนี่ยดีนะสั่งแค่ถุงเดียวเพราะว่าแบบ เอามาให้หายอยากนะคะแบบเนาะ เสียดายมาก แล้วก็ยาเอนตาซินโนแมนเขาติดใจของเมืองไทยนะคะที่นี่ก็มีขายนะเมื่อวันก่อนเขาเพิ่งสั่งมาเอ่อส่งมาร้อยเม็ดนะคะก็ที่นี่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะก็สูงกว่าที่เมืองไทยนิดหน่อยนะคะแต่ว่าโนแมนเขาชอบของเมืองไทยมากเลยแล้วก็เอ่ออ่อนๆน่ะคือไม่แรงมากนะคะกินแล้วก็หายนี่กลัวแบบถ้าสั่งที่นี่แบบรสชาติมันแบบ เออเขาเรียกอะไรอะแบบมีปริมาณยาเยอะหรือหรือว่าอะไรมันทำให้เขาติดเนาะเพราะโนแมนเขาชอบเป็น กรดในกระเพาะหรือว่าอะไรนะกรดไหลย้อนเนาะก็อันเนี้ยช่วยได้มากๆเลยนะคะแล้วเอ่อนิดอยู่ที่เยอรมันมานานนิดก็จะรู้จักแค่ยาตัวที่แบบนิดเคยเห็นที่เมืองไทยนิดไม่รู้จักยายี่ห้อใหม่ๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแอนตาซินที่นิดแบบว่ารู้จักตั้งแต่เด็กๆอ่ะนิดก็เลยซื้อของแอนตาซินนะคะก็ไปเมืองไทยทีไรก็จะซื้อแต่ของที่ตัวเองรู้จักนะบางครั้งหมอบอกเออลองอันนี้ไหมยี่ห้อนี้บอกมันแก้อะไรเพื่ออะไรเขาก็อธิบายโอ้กว่าจะถึงบางอ้อนี่จริงๆนะ อยู่นี่ตั้งแต่อายุสิบสี่นะคะก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยรู้จักยาอยู่แล้วด้วยแล้วก็แม่นิดมียาแก้ ริดสีดวงทวารหนัก แล้วก็อาการเกาอีกโอ้โห คนแก่แล้วอะเนาะแม่นี่ก็ห้าสิบแปดแล้วนะคะ นี่ ไม่รู้ของใครอะไรยังไงนะ สั่งมาได้นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าเอ่อ ถ้าทางไปรษณีย์เขาไม่เอาทิ้งหรือว่าโซลเนี่ยเนาะค่าที่เราต้องเสียภาษีนะคะก็แสดงว่าน่าจะถูกต้องทุกอย่างนั่นแหละที่เราส่งมานะอย่างปลาก็เอ่อที่นิดได้ยินเมื่อก่อนมันแบบหนึ่งคนหนึ่งกิโลกรัมนะคะสามารถเอ่อเอามาจากเมืองไทยได้อะไรเงี้ยแล้วอันนี้เอ่อที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะโอ้โหอันนี้ได้กินไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้กินนะคะดูทีลาเต็มเลยอะเห็นไหม นี่สั่งพี่ชายอย่างละแพ็คนะ แล้วก็ได้มาอย่างละแพ็คนะคะแต่ว่าได้อย่างอื่นด้วยพี่ชายส่งมาให้แล้วมันจะได้กินไหมเนี่ยอันนี้เสียไหมเนี่ย อุ๊ยอันนี้ยังโอเคอันนี้รอดอยู่อันนี้ก็เป็นปลาหวานเหมือนกันนะ จากที่เห็นอันนี้โอเคเลยนะคะไม่มีเชื้อรา เนี่ยอันนี้โอเคอยู่ แต่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวต้องดูดีๆอีกทีนึงเพราะว่า เอ่อนิดไม่เอาชีวิตนิดไปเสี่ยงกับเอ่อปลาแพ็คละเท่าไหร่ร้อยสองร้อยบาทนะนี่ไม่รู้นะราคาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเอ่อนิดไม่เอาชีวิตนิดไปเสี่ยงแน่นอนนะโอเคเรายอม เราต้องยอมทิ้งถังขยะนะคะต้องยอมจริงๆแล้วก็ทำยังไงได้เนาะเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเสียแต่เขาเสีย คิดถึงเด็กๆลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะ ไม่ใช่ยาสีฟันนะคะลูกโป่งวิทยาศาสตร์แบบหลอดใหญ่โอ้ยนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เมื่อก่อนมันจะเป็นหลอดเล็กๆอะเนาะเล็กๆกระทัดรัดนะคะอันนี้แบบหลอดเบ้อเร่อเลยอะโอ้โหพี่ชายนี่ก็สรรหามาให้ได้นะน้องซาร่าชอบเล่นมากๆเลยนะคะ ก็จัดมาให้เด็กๆสองแผง แล้วก็มีปลาหวานแดงอีกแล้วอุ้ยนี่สั่งอย่างละแพ็คนะเนี่ย โอ้ยตายแล้วพี่ชายส่งมาให้อย่างละสอง ขึ้นลาหมดเลยอ่ะ อยากจะบ้าตาย โอ้ยตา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 ย เสียดายหนักมาก ทำไงได้ เนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลย เดี๋ยวนี้ต้องแกะนะคะ แกะออกจากถุงแล้วก็ลงถังขยะส่วนพลาสติกต้องเอาไปทิ้งที่เอ่อสำหรับถุงพลาสติกนะ เพราะว่าที่เยอรมันไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เอ่อเขาด่าเอา แล้วก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่ได้มาก็คือเบนโตะนั่นเอง โอ้ ช้ำใจ อันนี้เดี๋ยวนี้จะแกะกินก่อนเลยนะคะ เพราะว่านิดไม่มั่นใจมันอยู่ในถุงที่มีปลาแล้วก็เอ่อนิดกลัวว่าเดี๋ยวเชื้อรามันจะออกแต่จริงๆแล้วอันนี้เขาปิดมิดชิดอยู่นะ แต่ว่านิดก็จะกินอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อยากเอามามารวมกับฝั่งนี้นะ เพราะว่านิดตั้งใจอยากจะเอาเก็บไว้กินได้นานๆนะคะ โอ้โห เสียดายมากดูสีตั้งเบ้อเร่อเลยอ่ะ พี่ชายอุตส่าห์ซื้อมาฝากด้วยอ่ะ โอ้อันนี้นิดลอง ก็น่าจะประมาณสักเกือบหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ของทั้งหมดที่พี่ชายนี่ส่งมาให้เนี่ย เอ่อสี่กิโลกรัมนะสี่กิโลกรัม น่าจะมีเศษๆด้วยนิดหน่อยนิดเห็นอยู่บนกล่อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน เอ่อ สี่กิโลกับเก้าสิบกรัม ทั้งหมดนะคะ แล้วตรงนี้เขาเขียนว่า สามพัน บาท แล้วก็ค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใบเสร็จที่พี่ชายส่งมาให้ก็คือเอ่อ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาจากเมืองไทยนะคะ สั่งมากว่าจะได้เนาะ ค่าใช้จ่ายก็อย่างที่นิดบอกไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย เอ่อ ถ้านิดจำไม่ผิดที่เมืองไทยน่าจะซองละ ยี่สิบ บาทนะคะ เนี่ย ก็ได้มาสามสิบกว่าซองมันก็เลยราคาสูงนิดนึงเนาะ ก็น่าจะหกร้อยกว่าบาทนะคะ ที่พี่ชาย คือพี่ชายนี่เขาเขียนมาให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ ก็กี่บาทกี่บาทที่เขาจ่ายไปนะคะ ไม่มีแบบหักค่าน้ำมูกน้ำมันนะ เต็มที่เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ